วิธีสมัคร OxcashNFTPro แตะที่ ETH เปลี่ยนให้เป็น Polygon แตะ ที่เปลี่ยน แตะที่ Polygon แตะที่ Polygon หรือ ถ้าตรงนี้มองไม่เห็นให้แตะที่ Polygon ได้ทั้งสองจุด แตะที่ Select Token ถ้าไม่มี ให้พิมพ์ OC เขาจะขึ้นมาเป็น Exchange ด้านล่าง แตะที่ Exchange ก็จะมีปรากฏ Polygon และ OC นะคะ แตะที่ Max เหลือค่าธรรมเนียมไว้ 2 เหรียญ กดที่ Get Start กดที่ Preview กดที่ Preview Review กดที่ Review กดที่ Swap กดที่ค่าธรรมเนียม กดที่ราคาน้ำมัน กดยืนยัน กดยืนยัน ใส่รหัสผ่าน รอสักครู่ ก็จะเห็นเหรียญ OC เข้ามาที่ OC ก็ตอนนี้ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ย้อนกลับ รีเซ็ตหน้าจอหนึ่งครั้ง แตะไปที่ลูกโลก แตะไปที่ลูกโลก แตะไปที่ด้านบน แตะที่ค้นหา กดแชร์และวาง แตะไปที่ ลิงก์ยาวๆสีฟ้านะคะ ไถหน้าจอขึ้น @OC ก่อน แตะยืนยัน ไถหน้าจอลงล่างใน Agreement เลื่อนตัวภาษาอังกฤษขึ้นเบาๆจนกระทั่งสุด ติ๊กถูก แตะที่ Sign Agreement เลื่อนภาษาอังกฤษตรงกลาง เลื่อนจนสุด แตะยืนยัน ใส่รหัสเศรษฐี ยืนยัน แตะไปที่ Approve OC แตะไปที่ค่าธรรมเนียม แตะไปที่ราคาน้ำมันเอง แตะยืนยัน แตะยืนยันสิทธิ์ ใส่รหัสผ่าน หรือรหัสเศรษฐี Submit ครั้งที่1 Transaction Confirm หลังจากนั้นให้กด Register with OC ค่าธรรมเนียม กดช้า กดยืนยัน กดยืนยัน กดใส่รหัสเศรษฐี Transaction Submit รอสักครู่ Transaction Confirm แตะโค้ด แตะที่ Auto Login รหัส ID เราก็ได้เป็นเจ้าของ OxCat NFT รหัส 79695 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เลื่อน Confirm แตะไปที่โครงสร้างจุดใดจุดหนึ่งก็ได้ เลื่อนหน้าจอลงล่าง เราจะเห็นรหัสของเรา ให้แตะที่ Upline ให้แตะรหัส Upline ขึ้นไป จนกระทั่งเห็นสีขาว และรหัส 79695 โชว์ นั่นแสดงว่าสีขาว รหัสที่แนะนำคือ 54579 ถือว่าสมบูรณ์ ย้อนกลับกดที่หน้าหลักหรือบ้าน เลื่อนขึ้นแล้วเช็ค รหัสที่เราจะใช้ทำธุรกิจต่อไป โดยกดช่องสี่เหลี่ยม แล้วเอาไปวางที่ไลน์หรือที่ที่เราจะวางส่งให้กับคนที่เราจะแนะนำนี่ถือว่าสมบูรณ์และเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถตรวจทานไปถึงรหัสถัดไปที่จะเกิดขึ้นได้รหัสต่อไปจะเป็น 79696 วันนี้ก็ถึงจังหวะอันสมบูรณ์ของการสมัคร OxCat NFT Pro เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ